สวัสดีครับ GoodBoyThailand กลับมาแล้วนะครับ ครั้งนี้นะครับผม มีเรื่องของหินนะครับที่จะมาแชร์แล้วก็มานำเสนอให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เรื่องราวของหินเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่คนไทยหรือว่าคนทั่วๆไปนะครับ ก็ จะไปมองในมุมที่เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ หินที่เป็นเรื่องของความมงคลต่างๆนะครับ คนไทยส่วนใหญ่เชื่อว่าก็จะเชื่อแล้วก็ นำหินต่างๆเนี่ยมาใช้ในเรื่องของความเชื่อแบบนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ผมนัดกับน้องคนหนึ่งนะครับ ที่เขาทำธุรกิจ ขายหินที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ มาเป็นเวลาเป็น10 ปีแล้วครับ ยาวนานมากๆ แล้วก็คิดว่าร้านของน้องเขาเนี่ยนะครับ เป็นร้านที่ มีหินจำนวนมากแล้วก็ขนาดใหญ่เรียกว่าน่าจะที่สุดในเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปพูดคุยกับ ทางร้านนี้นะครับ ว่าเขาขายหินยังไงเรื่องราวของหินเนี่ย จะเป็นยังไงมีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ และที่สำคัญหินจะถูกหรือจะแพงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมีเทคนิคในการ ดูมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับ เดี๋ยวตามผมไปชมกันเลยครับ ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมเข้ามาอยู่ในร้านหินนะครับที่บอกทุกคนไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ว่าวันนี้จะพามา ฟังเรื่องราวแล้วก็แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับหินนะครับ ต้องบอกว่าเป็นร้านหินที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีหินเยอะที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่นี่ชื่อร้านว่า CENTRAL ASIA ART นะครับเป็นร้านที่จำหน่าย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องประดับต่างๆ มากมายเลยตอนนี้นะครับอยู่กับพี่ต้อยเจ้าของร้านนะครับ สวัสดีครับพี่ต้อยครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ต้องรบกวนพี่ต้อยนะครับ มาแชร์ข้อมูลเรื่องของหินให้กับคุณผู้ชมในช่อง GoodBoyThailand ได้ฟังกัน ถ้าพูดถึงเรื่องหินเนี่ย
ค่ะ
หินที่ทางพี่ต้อยขายอยู่เนี่ยครับในตลาดหินที่ซื้อขายกันอยู่เนี่ย หินพวกนี้เขาเรียกว่าหินอะไรครับพี่ต้อย
หินพวกนี้จะเรียกว่าหินสีหรือว่าเป็นหินประดับก็ได้ค่ะ
อืม
สามารถนำมาร้อยเป็นเครื่องเป็นกำไลหรือว่าเป็นสร้อยคอก็ได้ค่ะ
ครับ เป็นหินสี
ใช่ค่ะเป็นหินสี
มันมีชื่อเฉพาะของหินสีหรือว่าหินแต่ละอย่างไหมครับ
มีค่ะมีชื่อเฉพาะของมัน
ยังไงบ้าง
พี่ขอยกตัวอย่างนะคะถ้าอย่างหินอย่างเงี้ยเป็นสีเหลืองเรียกว่า
ครับ
ไหมทองค่ะ
อืม
สังเกตจากว่าตัวหินจะเป็นสีเหลือง
ครับ
แล้วข้างในเขาจะมีเป็นเส้นๆ
ครับผม
ค่ะ เรียกว่าไหมทอง
ไหมทอง
ค่ะอย่างนี้เรียกว่าอเมทิส
ครับ
ตัวจะเป็นสีม่วงใส
อืม
ก็ตัวนี้เรียกว่า turquoise
ครับ
หินจะเป็นสีเขียวสีฟ้าแล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าเข้ามาจากประเทศอะไร
อืม อ่า
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็เป็น turquoise เหมือนกันอันนี้เป็นสีเขียว
แต่สีเขียวอ๋อ
ใช่ค่ะ แต่ตัวนี้จะเป็นควอตซ์เรียกว่า
ครับ
rose quartz ค่ะ
อืม
หินจะเป็นเนื้อสีชมพู
ครับ
บางที่ก็สีชมพูเข้ม
อืม
สีชมพูอ่อนค่ะแล้วแต่ว่ามาจากประเทศอะไร
อืม อันนี้ก็จะออกลักษณะเป็นหินก็จะใสๆหน่อย
ใช่ค่ะจะเป็นใสๆตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อหินเลย
เนาะใสๆหน่อย อย่างเมื่อกี้ที่พี่ต้อยเกริ่นมานิดนึงแล้วว่า แต่ละแหล่งที่มาของหินเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีลักษณะของหินที่แตกต่างกันไปมีชนิดที่แตกต่างกันไปตามแต่ละที่แหล่งที่มา
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากให้พี่ต้อยพูดถึงแหล่งที่มาของหินนิดนึงว่าหินที่มาเนี่ยส่วนใหญ่นี่มันมาจากที่ไหนบ้างลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
ได้ค่ะถ้าอย่างหินนี้เรียกว่าไหมทองใช่ไหมคะส่วนใหญ่จะมาจากประเทศบราซิล
ครับ ครับ อืม
ใช่และ amethyst มาจากประเทศแอฟริกาใต้
ครับ
ส่วน rose quartz มาจากประเทศมาดากัสการ์ค่ะใช่
มาดากัสการ์อืม
มาดากัสการ์อันนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องหินที่มีคุณภาพแล้วก็สวยนะคะ
อืม
ส่วน turquoise นี้จะมาจากประเทศอิหร่าน
ครับ
ถ้าเป็น shape เป็นก้อนมาจากอิหร่านแล้วก็อาริโซนา
ครับ อื
สีมันจะไม่เหมือนกันนะคะ
ม
อันนี้อมเขียวนี่จะอมฟ้า
ครับ แต่เป็นหินชนิดเดียวกัน
ใช่ค่ะเข้ามาเป็นก้อนแล้วทีนี้
อ่า
เราจะสั่ง มาผลิตให้เป็น shape ที่ว่ากลมใช่เป็นกลมเป็นเจียเป็นเหลี่ยมยังไงก็ได้ค่ะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมาเป็นก้อนก่อน
เป็นรูปทรง อ่า ครับ
ค่ะ
อืมแล้วในเชียงใหม่ของเราเนี่ย เท่าที่พี่ต้อยขายอยู่ในวงการหินมาเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
ค่ะ อ๋อปีนี้ก็ย่างเข้าสู่ปีที่18เปิดเมื่อปีพศ2546ค่ะ
โอ้อย่างแหล่งหินที่อยู่รอบๆประเทศไทยเราหรือว่าในประเทศไทยเราเองนี่ครับมีแหล่งหินพวกนี้มาหินสีอย่างเงี้ยครับ
อ๋อมีค่ะยกตัวอย่างเช่นพม่านะคะพม่าจะมีเป็นหยกค่ะ
อันนี้เขาขึ้นชื่อเป็นมีชื่อเสียงอยู่แล้วครับ
เออใช่ ใช่ค่ะชื่อเสียงอยู่แล้วในเรื่องของหยก
อ่า
หยกก็หลายสีนะคะเขียวอมเขียวอมฟ้า
ของไทยเรา ของไทยเรานี่มีแหล่งที่เป็นแหล่ง ผลิตหรือว่าแหล่งที่สามารถพบหินพวกนี้ไม่มีเลยมีไหมครับ
ไม่มีอะค่ะ
อ่า
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นมาจากต่างประเทศ
อ๋อเพราะอย่างถ้าไปทางจันทบุรีเนาะเขาก็จะเป็นพลอยเมืองจันทร์
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเป็นพลอยเนื้ออ่อน
เป็นอัญมณีเนาะเป็นพลอยเนื้ออ่อนแบบนั้นจะไม่ใช่หินลักษณะแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะจะเป็นพลอยอย่างเช่นทับทิมบุษราคัมไพลินอย่างเงี้ยค่ะมรกตเป็นต้น
อ่าใช่ อ่าอันนั้นก็จะเป็นคนละแบบกับหินสี
ใช่ค่ะอันนี้คือหินสี
อ่าครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญเลยตรงนี้อยากให้พี่ต้อยเน้นนิดหนึ่งในเรื่องของการวิธีการในการดูหิน จะฝากบอกถึงคุณผู้ชมหรือว่า ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เนาะ
ค่ะ
บางทีเปิด โลกออนไลน์เดี๋ยวนี้เราสไลด์ไปเราเจอร้านหนึ่งขายหินสวยมากเลยสีสวยถูกใจแต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าหินนั้นน่ะเป็นหินแท้จริงๆครับ
ได้ค่ะวิธีการดูหินก็มันจะมีอยู่หลากหลายวิธีนะคะพี่จะยกตัวอย่างสักสี่ข้อเนาะ
อืม อ่าได้ครับ
ข้อที่หนึ่งคือน้ำหนักหินแท้เขาจะมีน้ำหนัก
อื หินแท้
ค่ะลองยกลองจับดูนะคะเขาจะหนัก
อ่าฮะครับ
ค่ะถ้าหินที่ไม่แท้ส่วนใหญ่มันจะทำมาจากเรซิน
อ่า
ความเขาก็จะมีความเบาเรายกดูอย่างเงี้ยมันก็จะเบาหวิวเลยอะค่ะ
ครับ อืม อืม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 ใช่ครับ
อย่างข้อที่สองข้อที่สองคือความเย็นหินแท้จะมีความเย็นลองสัมผัสหรือว่าเรามาแนบแก้มดูนะคะมันก็จะเย็นขึ้นมาถึงแม้ว่าเราจะเอาไปตากแดดเนี่ย
อ่า อ่าครับ อืม อืม ครับ
มันก็จะมีความเย็นของเขาอยู่
อ่า
ค่ะอย่างข้อที่สามมันดูริ้วลายของเขา
ครับ
ริ้วลายของเขาจะมีริ้วลายที่สวยตามธรรมชาติ
อืม
แต่ถ้าเป็นหินที่ไม่แท้
อืม
บางทีมันริ้วลายเขาจะสวยเกินไป
มันจะเป๊ะใช่ไหมครับลายมันจะ
ใช่เราก็ต้องสงสัยไปก่อนเลยว่าอันนี้แหละอาจจะเป็นหินที่ไม่แท้ได้
อ่า ใช่ใช่
ใช่แล้วก็
อ๋อครับ
ข้อที่สี่นะคะ
ครับ
เราสามารถง่ายๆคือใช้น้ำยา
อืม
ล้างเล็บนี่แหละ
อืม
เราชุบสำลีดูแล้วมาเช็ดถ้าสีมันติดออกมาหรือว่าหลุดออกมาอันนี้แหละอาจจะไม่ใช่หินแท้ได้
สีหลุด อ่า
ค่ะ
อ่าถ้าหินแท้ทายังไงน้ำยาอะไรมันก็ไม่มีหลุด
ก็ไม่หลุดไม่ลอกออกมา
เพราะมันเป็นสีที่เป็นตัวของเขาเป็นธรรมชาติที่เกิดมาแบบนั้น
ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้ก็ฝากไว้นะครับเพื่อเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะบางทีเดี๋ยวนี้เราซื้อขายออนไลน์กันเยอะอะเนาะ
ค่ะ ใช่บางทีก็สวยเกินไป
เราจะ อ่าสวยสีแบบเป๊ะถูกใจแต่มันไม่ใช่หินจริง หินเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยดูจากในร้านที่วางขายอยู่นะในตู้ข้างหน้าเราเนี่ยมันจะต้องมีหลายราคาแน่ๆเลยทีนี้ เราจะ ดูหรือว่ารู้ได้ยังไงว่าหินแบบไหนเนี่ยมันมีราคาสูงอะไรเงี้ยครับเพราะอะไรรู้ได้ยังไงครับ
ค่ะหินที่มีราคาสูงส่วนใหญ่มันจะเป็นหินโบราณ
อืม ครับ
คือหินที่เขาเก็บสะสมหรือว่าหินขุดมา
อืม ครับ
ยิ่งอายุมากขึ้น1,000 ปี500 ปีอย่างเงี้ย
โอ้เป็นพันปีเลยเหรอครับ
ราคามันใช่ค่ะยกตัวอย่างนะคะ อันนี้เรียกว่าโรมันกลาสอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
มีเป็นพันปีเลยนะคะ
มาจากที่ไหน
อัฟกานิสถานค่ะ
อืม
ค่ะเป็นหินขุด
ครับ อาสวยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะราคาก็จะสูงนะคะถ้าราคาแบบอันนี้เป็นพันปีขึ้นค่ะเรียกว่าโรมันกลาส
อืม ลวดลายที่ผมเห็นมันแตกต่างกันแต่ละเม็ดเนี่ย อันนี้คือธรรมชาติสร้างสรรค์มาทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะเป็นธรรมชาติทางนั้นเลย
อาจากที่ไหนนะครับอีกทีหนึ่ง
ประเทศอัฟกานิสถานใช
อัฟกานิสถาน่อืมอะอีกอย่างมีแบบอื่นไหมครับ
ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็น อันนี้เป็นอาเกตนะคะ
อาเกต
อาเกตอันนี้หลักร้อยปีค่ะ
อืม
หินโบราณเหมือนกัน
อืม
ดูสีเขา
ครับอายุของหินที่เอามาทำใช่ไหมครับ
ค่ะเป็นอายุของหิน
อา
ถ้าเป็นเส้นอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาเอามาแต่งเองจะร้อยกับอะไรแต่หินเนี่ยมันเป็นหินโบราณอยู่แล้วค่ะอย่างนี้ก็เหมือนกันคือลวดลายของมันสีของมันถ้าหินใหม่อันนี้เรียกว่าอาเกตใช่ไหมคะ
อ๋อครับ อืมๆๆ อืม อืม อาเกตนี่จากไหนนะครับพี่ต้น
อัฟกานิสถานเหมือนกันค่ะอันนี้เก่าแต่ถ้าไม่เก่ามาก
เหมือนกันอา ครับ
มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
อา
มันก็จะไม่มันก็จะมีความหมายอยู่นิดนึง
อาอันนี้ก็เป็นกี่ร้อย
อาเกตเหมือนกันค่ะอันนี้หลักร้อยปี
หลักร้อยปีโอ
300 ปี 500 ปีมีค่ะ
้ครับครับครับ
ใช่อันนี้ก็เหมือนกัน
อา
อันนี้ก็เรียกว่าอาเกตเหมือนกันค่ะ
โอ้นี่สวยมากครับสวยมาก หินพวกนี้เนี่ย พอมันมีอายุเป็นพันปีหลายร้อยปีอย่างเงี้ยครับมันสามารถที่จะชำรุดหรือว่าแตกหักง่ายไหมครับ
ได้ค่ะเพราะว่าหินมันจะมีความบางของมัน
อืม
มันจะแตกง่ายสมมติว่าเราถ้าเรามีใช่ไหมคะเราก็ต้องเก็บรักษานิดนึง
อืม
ค่ะ
อ๋อ
อย่าง
ในร้านของพี่ต้อยเนี่ยครับที่มีวางจำหน่ายอยู่เนี่ยถ้าจะบอกว่าเส้นไหนเก๋าที่สุดเลย
ค่ะ เส้นไหนเก่าที่สุดในด้านตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นโรมันกลาสเก่ามากแต่อันนี้ก็คือประมาณ500
มีไหมครับ อืม อืม
ปีค่ะ
ครับ
และอันนี้เขาเรียกว่าหินตา
อ๋ออันนี้ผมเคยเห็นบ่อยๆครับครับผมเคยเห็นบ่อยๆ
หินตาใช่ หินตาเมื่อก่อนฮิตมากเลยนะคะเรียกว่าก้าวตา
ใช่ใช่ อ่า อ๋อหินตาก็คือมันจะเป็นลักษณะมีกลมๆลูกตาอยู่
อันนี้ไออาเกลใช่เป็นลักษณะของตา อยู่เก้าที่เรียกว่าก้าวตาอันนี้หินสองตา
อามีสองวงสองกลมๆอ่า
ใช่มันก็จะมีสองวงกลม
อันนี้ช่วงหนึ่งผมเคยเห็นมีคนนิยมเอามาถัก
ใช่ค่ะตอนนั้นฮิตมากเมื่อน่าจะสักหลายปีที่แล้ว
ถักเป็นสร้อยข้อมือเยอะมาก ใช่ครับใช่ครับ
อันนั้นคือหินใหม่ราคาจะไม่แพงเท่าไหร่
อืม อ๋อครับใช่ๆเพราะหลักเส้นหนึ่งพันหนึ่งหลักร้อยไปปลายๆก็มี
ค่ะหลักพัน ใช่ค่ะค่ะใช่
แหล่งที่มาที่พี่ต้อยบอกเมื่อกี้เนี่ยอัฟกานิสถานแสดงว่าแถวนั้นเนี่ยเป็นแหล่งที่แบบมีหินพวกนี้นี่อยู่เยอะมากเลย
อัฟกานิสถาน ใช่ค่ะอัฟกานิสถานทิเบตอย่างเงี้ยมีเยอะ
อ่า
อัฟกันก็จะมีเยอะกว่าโมร็อกโกก็มีแต่ความแตกต่างก็จะไม่เหมือนกันหินที่ทำให้ราคาแพงอย่างเช่นนะคะคุณภาพ
อืม ครับ
เกรดของหิน
อืม
แล้วก็การเจียระไนหินอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
สวยไหม
อ่า
การเจียระไนของหินหรือว่าความได้รับความนิยมณเวลานั้นๆ
ครับ ณเวลานั้น
ราคาก็จะอยู่กับตามตลาดเลยว่าสูงหรือว่าไม่สูงค่ะ
อืม อ่า
แล้วก็เป็นหินโบราณไหมหินขุดหินโบราณไหมยิ่งโบราณยิ่งมีอายุเยอะแต่หลายปีพันปีราคาก็จะสูงขึ้นไปตามนั้นเลยค่ะ
ครับ อืม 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 อืมอายุเยอะที่สุดที่พี่ต้อยเคยเห็นเลยอ่ะหินเก่าแก่ที่แบบผ่านมือพี่ต้อยไปเงี้ย มีกี่ปีบ้างฮะที่เก่าที่สุดเลยอ่ะอายุกี่ปี
ก็ประเภทอย่างประเภทเนี้ค่ะ1,000 ปี
อ่า
500 ปี
ครับ
300 ปีอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือถือว่าเก่าแล้วนะคะเก่าสุดละที่ผ่านมือมา
อืม อืม นะ โอเคใครมาเชียงใหม่นะครับแล้วอยากเห็นหินเก่าๆหินสวยๆแบบนี้นะเนี่ยฮะคุณผู้ชมเส้นเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าผมไม่เคยเห็นหินที่มีสีสันลวดลายแบบนี้นะเดี๋ยวผมวางก่อนผมไม่กล้าถือนาน
ได้
<laughs> ผมไม่กล้าถือนาน <laughs> นะครับ ใครอยากเห็นนะครับอยากชมนะเข้ามาหาพี่ต้อยที่ร้านนี้นะ
ได้ค่ะ
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้ฟังเรื่องของหินที่มีอายุมีราคาอะไรแตกต่างกันเยอะมากรายละเอียดมันเยอะมากเลยนะครับพี่ต้อย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะหินนี่ เท่าที่ผมเห็นในนี้นี่ก็มีสีสันเรียกได้ว่า20-30แบบได้อะนะครับความแตกต่างมันเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เนาะทีนี้ถ้าเกิดคนที่เขาเล่นหินเขาชอบหินเขาใส่หินอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อยากจะมีข้อแนะนำให้เขาใส่ยังไงดูแลรักษาหินยังไงไหมครับ
ค่ะวิธีการดูแลของหินนะคะถ้าเราจะให้มีคุณภาพหรือว่าอยู่กับเราไปนานๆสวยกับเราไปนานๆ
ครับ
เวลาเราอาบน้ำแล้วก็
อืม
เราก็ถอดออกนิดนึงนะคะเพราะว่าจะได้รักษาคุณภาพของหินไว้หรือว่าบางทีเราก็ชุบ
อ่า ครับ
baby oil ก็ได้ค่ะเช็ดทำความสะอาดของมัน
อืม อ่าให้มันเงางามให้มันเคลือบเนาะ
ค่ะ หินก็จะสวยใช่ ใช่อยู่ตลอดเวลาค่ะ
บางทีเราใส่อยู่ตลอดอาบน้ำเอยมันมีสบู่มียาสระผม
ใช่ค่ะ
มีสารอะไรต่างๆเราก็เนาะ
ใช่ค่ะ
ป้องกันไว้ดีกว่าถอดออกอันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลหินนะครับง่ายๆจากพี่ต้อย
ค่ะ
ทีนี้อยากให้พี่ต้อยฝากร้านเลยครับว่าร้านของพี่ต้อยเนี่ยอยู่ยังไงตรงไหนรายละเอียดคนติดต่อยังไงเชิญเลยครับ
ได้ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณรายการ GoodBoyThailand นะคะที่ให้ความสนใจมาเยี่ยมชมร้านของเรา
ครับ ครับ
ร้านของเราชื่อร้าน CENTRAL ASIA ART ค่ะ ขายหินสีหินประดับ
อือฮึ
มีทั้งราคาปลีกและราคาส่ง
ครับ
ตั้งอยู่เลขที่ 54 56 ถนนกำแพงดินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ครับ อืม
หรือเข้าไปดูที่ Facebook ได้ก็ชื่อร้าน
อือฮึ
CENTRAL ASIA ART เลยนะคะ
อ่า
แล้วก็ถ้าลูกค้าที่มาจาก รายการ GoodBoyThailand
อ๋อ
ทางร้านมีส่วนลดพิเศษให้ 50 ไปเลยค่ะ 50% ไปเลย
ฮะ 50 บาทหรือ 50%
ใช่ 50% โทษที
50% เลยนะ
ตื่นเต้นให้ 50%ไปเลยนะคะค้่ะ
โอ นะครับพิเศษสุดเลยนะครับทุกคนแล้วก็เข้ามาที่นี่เนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่ามันมีอะไรต่างๆนะครับสินค้าต่างๆแบบต่างๆเนี่ยให้ทุกคนได้เลือกเนี่ยจุใจอะครับนะฮะมันเยอะจริงๆมันไม่ใช่แค่ตู้นี้ที่เรายืนถ่ายนะครับมันยังมีด้านข้างด้านหลังนะครับล้อมรอบเราไปหมดเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจเรื่องของหินนะไม่ว่าจะอยู่ที่เชียงใหม่เองนะครับหรือว่าจะมาจากกรุงเทพหรือแม้แต่เพื่อนๆที่ชมช่องของเราอยู่จากต่างประเทศนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นข้อมูลติดต่อของทางร้านของพี่ต้อยให้ด้านล่างนี้นะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่ต้อยมากๆเลยนะครับได้เปิดมุมมองในเรื่องของหินเนาะหิน มีเรื่องราวอีกมากมายเลยนอกจากเรื่องของความเชื่อเนาะเรื่องของแฟชั่น
ใช่
มันมีเรื่องราวของความเก่าแก่แล้วก็แหล่งที่มา เยอะแยะมากมายเลยวันนี้ได้มุมมองดีๆได้ความรู้ดีๆเรื่องหินมาแชร์ให้กับทุกคนได้ดูกันวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจในการทำความรู้ทำข้อมูลเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนได้ดูกันอีกนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ